อาจารย์สิริพรรณสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจินแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านค่ะ
ค่ะอาจารย์คะจากปรากฏการณ์ที่ตอนนี้ทางฝ่ายการเมืองเขาดูเหมือนกับว่า มีความพยายามที่จะแก้สูตรในการคำนวณสสบัญชีรายชื่อซึ่งมันหมายถึงมันก็คือสูตรในการเลือกตั้งครั้งหน้าในการคำนวณเพื่อจะได้สสในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเหมือนแก้ไปแก้มาเนี่ยอาจารย์มองปรากฏการณ์นี้ยังไงเขากำลังเล่นอะไรกันหรือว่าเขากำลังต้องการอะไร
มันคือการพยายามช่วงชิงความได้เปรียบทางการเมืองผ่านกติกาการเลือกตั้งนะคะเพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยใครจะชอบไม่ชอบอย่างไรก็ตามแต่มันคือเครื่องมือพื้นฐานที่สุดในการเข้าสู่อำนาจนะคะแล้ว ความสำคัญของมันก็คือว่ามันสามารถเปลี่ยนผู้ชนะทางการเมืองได้เลยดังนั้นคนตอนเนี้ยนะคะผู้แสดงทางการเมืองในสภาถึงให้ความสำคัญแล้วก็พยายามช่วงชิงความได้เปรียบทางการเมืองทีนี้ประเด็นมันก็คือว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเพราะว่า
อืม
สูตรเลือกตั้งเนี่ยมันก็อาจจะพูดง่ายๆว่าภายในพรรคทั้งร่วมรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านเนี่ยผลประโยชน์มันอาจจะต่างกันนะคะอย่างเช่นสูตรหนึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งแต่พรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นไม่ได้ประโยชน์
อืม
พรรคฝ่ายค้านก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ดังนั้นมันเลยไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวที่ ทุกคนจะตกลงปรงใจเห็นชอบพร้อมกันได้
อืม ค่ะอาจารย์ทีนี้ถ้าเรามองทั้งกระดาน Key Player ครั้งนี้ในการกำหนด มีอำนาจในการกำหนดว่ามันจะเป็นสูตรทางไหน เนี่ยอาจารย์มองว่ามันมีใครอยู่ใน Key Player อยู่ในกระดานตอนนี้บ้างคะอาจารย์
พูดจริงๆแล้วคนที่มีอำนาจและดูเหมือนจะใช้อำนาจนี้เนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรีนะคะเพราะว่า เราจะเห็นการเปลี่ยนสูตรจากหารร้อยนะคะที่ผ่าน การแก้ไขรัฐธรรมนูญตามเจตนารมณ์ที่แก้ไปใน ปี 2564 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะมาเป็นสูตร 500 เนี่ยก็คือหลังจากที่มีการประชุมร่วมของ พรรคร่วมรัฐบาลนะคะแล้วก็จะเห็นว่าสูตรหาร 500 เนี่ยก็ถูกรับรองโดยเสียงส่วนใหญ่ของพรรคร่วมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนำโดยพลังประชารัฐดังนั้นพูดจริงๆแล้ว key player หลักๆเนี่ยนะคะก็คือ พลังประชารัฐเป็นพรรคที่คุมเสียงข้างมาก ในสภานะคะแล้วก็อีกตัวแสดงหนึ่ง คือพรรคหนึ่งที่นั่งพรรคจิ๋วทั้งหลาย
อืม
ถึงแม้จะมีจำนวนไม่มากแต่ปรากฏการณ์ของการเปลี่ยนสูตรเนี่ยเกิดขึ้นหลังการอภิปรายเกิดขึ้นก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในช่วงจังหวะที่พรรคจิ๋วหนึ่งที่นั่งและพรรคเล็กเนี่ยมีอำนาจต่อรองสูงสุดเพราะว่าถ้าถอนความร่วมมือสนับสนุนให้รัฐบาลปุ๊บ อาจจะไม่ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ดังนั้นตัวนี้คือตัวแสดงหลัก2ตัวซึ่งสะท้อนผลประโยชน์ของพรรคจิ๋วและก็อำนาจต่อรองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะแต่ว่าคือพอเราดูไปแล้วเนี่ยสูตร500ที่เราเชื่อว่าเป็นความต้องการของนายกและเป็นที่มาที่ทำให้เขามีการเปลี่ยนเนี่ย มันพอไปดูแล้วเนี่ยกลายเป็นสูตรเนี้ยถ้าพูดถึงพรรคพลังประชารัฐเอง ก็ไม่ได้ได้ประโยชน์จากไอ้สูตรนี้นะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มันสะท้อนอะไรอะคะอาจารย์
ไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ หนึ่งเลยคือ คิดไม่สะเด็ดน้ำ
ค่ะ
นะคะหรือสองอาจจะไม่เข้าใจผลกระทบของมันจริงๆนะคะแล้วสาม
ค่ะ
หวังจะ ตัดขา พรรคศัตรูทางการเมืองนะคะแต่เผอิญเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าคุณใช้สูตร100นะคะเพื่อไทยได้ประโยชน์พอหันมาใช้สูตร500ก้าวไกลกับเสรีรวมไทยได้ประโยชน์
อืม ค่ะ
ดังนั้นมันเหมือนกับ สองข้างอะค่ะหนีเสือปะจระเข้นะคะก็เลยเกิดการพลิกกลับไปกลับมาเพราะว่าคิดไม่รอบคอบด้วยนะคะส่วนของพลังประชารัฐเองที่คุณจินถามเนี่ยคือ พลังประชารัฐ ที่หันกลับมาเป็นสูตร500เนี่ยเพราะว่าประเมินแล้วว่า ไม่ได้เข้มแข็งเหมือนเดิมมีส่วนของคุณธรรมนัสที่แยกออกไปดังนั้นพลังประชารัฐไม่ได้ใหญ่และจะได้ประโยชน์จากสูตรหารร้อยแต่พอมาใช้สูตรหาร500เนี่ยมันก็เกิดปัญหาเหมือนกันเพราะว่าถ้าพลังประชารัฐได้สสเขตเยอะอาจจะเป็นพรรคที่ไม่ได้ จัดสรรในระบบบัญชีรายชื่อด้วยก็ได้
ค่ะ
นะคะคล้ายๆกับเพื่อไทยครั้งที่แล้วและพรรคที่คิดว่าจะเจอปัญหานี้มากที่สุดเนี่ยคือภูมิใจไทยเพราะเป็นสองพรรคที่เน้นการแข่งขันในระบบสสเขต
ใช่ใช่คือดูไปแล้วอะถ้าเป็นสูตร500เนี่ย จริงๆแล้ว เพื่อพลังประชารัฐเองเนี่ยน่าจะเสียมากกว่าได้ถ้าเทียบกับสูตร100
ใช่ค่ะทั้งพลังประชารัฐและภูมิใจไทยแต่ตอนที่มา
อืม
หันมาพลิกกลับมาเป็นสูตรหาร500เนี่ยตอนนั้นคือกลัวเพื่อไทยเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยโฆษณาด้วยคำว่าแลนสไลด์ก็จะมีจิตวิทยาว่าโอ้จะกันเพื่อไทยนะคะถ้าเกิดสูตร100เนี่ยมันจะไปเอื้อเพื่อไทยก็เลยหันมาใช้สูตร500แต่พอ โหวตไปแล้วก็จะเห็นว่าการโหวตพลิกกลับมาเป็น500คือความร้อยเนี่ยมันเกิดในเช้าวันนั้นที่เหมือนกับชุลมุนชุลเกกลหนกันมากก็เอาโหวตตามกันนะคะจะเห็นได้ว่าอันนี้ก็คือสสเนี่ยโหวตตามเสียงกระซิบที่บอกมาเหมือนใบสั่งที่บอกมายังไม่ได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันดีหรือไม่ดีอย่างไรพอโหวตไปแล้วเพิ่งกลับมามีคนมาคำนวณให้ดูว่าอ้าวตกลงมันอาจจะไม่ใช่ประโยชน์ของพรรคนะตรงนี้มันก็เลยเกิดความลังเลแล้วก็อาจจะพลิกกลับไปกลับมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนมากขนาดถือว่าจะพลิกกลับไปเป็นบัตรใบเดียวเหมือนการเลือกตั้งปี62ด้วยซ้ำ
แล้ว ใช่ใช่ใช่คือตอนนี้กลายเป็นว่าในฝั่งพลังประชารัฐเองโอเคพลังประชารัฐเนี่ยดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ก็คือเหมือนคล้ายๆกับภูมิใจไทยนั่นแหละแต่ว่าในพลังประชารัฐเองเนี่ยด้วยความที่เอาเหมือนกับว่านายกไปทางหนึ่งพลังประชารัฐส่วนหนึ่งไปอีกทางหนึ่งคือสูตรมันต่างกันอันนี้อาจารย์มองเห็นว่ามันจะทำให้ยิ่งทำให้เกิดความ เป็นปัญหาและทำให้บั่นทอนทางซีกนี้เองด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ปัญหาเอกภาพของพลังประชารัฐมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วการมองประเมินพรรคของตัวเองของพลังประชารัฐเนี่ยก็ต่างกันเพราะว่าพลังประชารัฐเนี่ยเราจะเห็นว่ามีกระแสของการตั้งพรรคสำรองพรรคอะไรพรรคพี่พรรคน้องอยู่ตลอดเวลาดังนั้น ถ้าคนที่มองว่า มีการตั้งพรรคเล็กเนี่ยนะคะผลประโยชน์ของพรรคเล็กก็อาจจะเห็นด้วยกับสูตร500นะคะส่วนคนที่อยากจะอยู่ใน ให้พลังประชารัฐเหมือนเดิมเนี่ยก็จะเห็นว่าสูตร100จะมีประโยชน์มากกว่า
อืม
อันนี้มันเป็นภาพสะท้อนของการประเมินพรรคตัวเองแล้วก็ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในขั้วหรือเงี่ยงทางการเมืองใดภายในกลุ่มของพลังประชารัฐเอง
ค่ะอาจารย์อีกด้านหนึ่งเนี่ยมีการมองไปถึงบอกว่าเนี่ยตอนช่วงเนี้ยคุณทักษิณก็เหมือนออกมาเคลื่อนไหว มีการวิเคราะห์กันมีการพูดกันบอกว่าเอ๊ะ เหมือนกับว่าคุณทักษิณออกมาเคลื่อนไหวเพราะว่า พยายามที่จะผลักดันไปสู่สูตรที่จะทำให้ตัวเองกลับบ้านได้ด้วยหรือเปล่าคือบางคนมีการพูดกันบอกว่าเอ๊ะเบื้องหลังอาจจะมีการฮั้วกันเกิดขึ้นแล้วหรืออะไรเงี้ยในกระดานเนี้ยในหมากเนี้ยที่เขากำลังเดินเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยอาจารย์มองว่าเขา มีสัญญาณหรืออะไรที่เป็นลักษณะของการฮั้วกันของสองฝั่งนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
สองฝั่งนี่หมายถึงคุณทักษิณกับพลังประชารัฐนะคะ
ก็คือ ใช่คือปีกผู้มีอำนาจในปัจจุบันกับปีกคุณทักษิณแล้วกัน มีทรายอะไรบางอย่างไหม
อันนี้ข
ค่ะ
อไม่ประเมิ
อ่า
นตรงนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเราไม่รู้จริงๆก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่ไม่รู้จริงๆเพียงแต่ว่าถ้าจะให้วิเคราะห์ประเด็นนี้คือมองว่าผลประโยชน์ของพลังประชารัฐก่อนที่คุณธรรมนัสจะย้ายออกไป
ค่ะ อืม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 
ก่อนความแตกแยก ในพลังประชารัฐจะชัดเจนแบบนี้กับเพื่อไทยเนี่ยผลประโยชน์เขาสอดคล้องกัน
ค่ะ
ดังนั้นจึงไม่แปลกใจว่าทำไมถึงแก้รัฐธรรมนูญสำเร็จที่ให้เปลี่ยนมาเป็นบัตร2ใบและสูตรหารร้อยนะคะเพราะตอนนั้นเนี่ยผลประโยชน์เขาสอดคล้องกันแล้ว
อ่า ค่ะ
ที่เคยวิเคราะห์ก็คือว่าพลังประชารัฐเนี่ยกลัว ก้าวไกลที่มีกระแสแรงขึ้นมาดังนั้นสูตรหารร้อยเพิ่มสสเขตจาก350เป็น400เนี่ยเป็นสูตรที่ก้าวไกลเสรีรวมไทยจะถูกลดอิทธิพลลงดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผลประโยชน์ของเพื่อไทยกับพลังประชารัฐสอดคล้องกันนะคะแต่ส่วนว่าจะหัวจะมีดีลอะไรกันหรือเปล่า
อืม อืม
ขออนุญาตไม่วิเคราะห์เพราะว่าไม่ทราบจริงๆค่ะ
อ่าอ่า อืมแต่ก็เหมือนกับยังไม่ได้เห็นทรายอะไรชัดๆเนาะที่จะทำให้เราคิดอะไรได้แบบนั้นที่แบบชัดๆอืมค่ะ อ่ะโอเค
คือถ้าให้พูดนะคะถ้าจะพูดก็คือว่าเชื่อว่าจริงๆแล้วพรรคการเมืองและชนชั้นนำไทยเนี่ยมีดีลกันตลอดเวลาเพียงแต่ว่าดีลนั้นมันไม่เคยสมบูรณ์ในตัวมันเองคือมันพลิกกลับไปกลับมา
อืม อืม อืมอืมอาจ
ค่ะ
อาจจะเชื่อกันไม่รู้ว่าจะเชื่อกันได้หรือเปล่านะคือในการเจรจาต่อรองนั้น อืมค่ะ
ค่ะใช่มัน
อาจารย์ อืม
ค่ะ
อ่ะโอเคอาจารย์ขอบทสรุปคือในของการเคลื่อนไหวของการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาการแก้ไปแก้มากลับสูตรในการคำนวณเพื่อที่อาจารย์บอกว่าจะช่วงชิงความได้เปรียบ ในทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอาจารย์เรียกสูตรนี้ว่ายังไงอาจารย์คิด อยากจะตั้งสูตรนี้ว่าอะไรยังไงไหมคะอาจารย์
ค่ะคือคิดว่ากระบวนการที่มันพลิกกลับไปกลับมาเนี่ยอยากจะล้อและยืมคำ ที่มีคนพูดว่าสภาเนี้ยต้องเลี้ยงลิงปลูกกล้วยเลี้ยงลิงอะนะคะก็ยืมมาว่าการกลับไปกลับมาของกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยเลือกตั้งเนี่ยมันก็คือกระบวนการลิงจุดๆๆหลอกนะคะส่วนลิงจะถูกหลอกหรือ จะถูกลิงหลอกเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องคอยดูนะคะคือลิงจะถูกลิงหลอกหรือเปล่าเนี่ยก็คือ เสนอให้แก้ด้วยคิดว่าจะได้ประโยชน์พรรคนั้นจะได้ประโยชน์แต่เอาเข้าจริงๆกลับเป็นว่าพรรคนั้นไม่ได้ประโยชน์นะคะหรือลิงจะถูกหลอกก็คือถูกหลอกให้
ค่ะ
สนับสนุน500ไปก่อนนะคะเพื่อที่พลังต่อรองของพรรคหนึ่งที่นั่ง จะได้สนับสนุนตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ในที่สุด ถ้าเกิดมันชะลอไป180วันแล้ว สูตรหาร500ยังไม่สามารถตกลงกันได้ก็อาจจะต้องกลับไปใช้สูตร100และพรรคเล็กก็อาจจะต้องบายบายปิ่วไปไม่ได้มีพื้นที่อันนี้ก็คือลิงถูกหลอกนะคะก็เลยืต้องรอดูกันว่าจะลิงถูกหลอกหรือว่าถูกลิงหลอกหรือประชาชนเนี่ย
อ ม
ทั้งประเทศถูกลิงหลอกเสียเวลาไป ตั้งนานแล้วกลับไปใช้บัตรใบเดียว ในการเลือกตั้งปี62หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกว่า ทั้งประเทศเนี่ยจะถูกลิงในสภาหลอก
อืมอืมอืมอาจารย์งั้นถามอาจารย์อีกคำถามหนึ่งประชาชนทั้งประเทศเนี่ยจากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าจะถามว่าประชาชนจะให้บทเรียนกับ
ค่ะ
ในสภากับนักการเมืองยังไงเนี่ยต้องไปดูตอนช่วงไหนยังไงและต้องตัดสินใจยังไงคะอาจารย์
จริงๆอำนาจของประชาชนเนี่ยจะมีสูงสุดเลยก็คือช่วงของการเลือกตั้งแล้วก็คือการตัดสินใจลงคะแนนของตัวเองนะคะตรงเนี้ย ก็อยากจะให้ ประชาชนนะคะโหวตสั่งสอน หมายความว่า เราติดตามดูตัวแทนของเราในพื้นที่ดูพฤติกรรมของเขาในสภาแล้วก็การตัดสินใจ รวมถึงเรื่องของการโหวตสูตรเลือกตั้งด้วยว่า ในการโหวตแต่ละครั้งเนี่ย มีประชาชนอยู่ในสมการของความคิดหรือเปล่านะคะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าจะรอไปถึงเลือกตั้งเลยมันก็ยากอยู่แล้วก็อีกนานที่จริงแล้วก็อยากให้ประชาชนตามเรื่องนี้แล้วก็ตั้งคำถามนะคะอาจจะสร้างพื้นที่หรือแพลตฟอร์มขึ้นมาตั้งคำถามไปยัง ตัวแทนของท่านนะคะว่าการตัดสินใจเรื่องสูตรเลือกตั้งเนี่ย จะคิดกันแต่ช่วงชิงเอาเปรียบทางการเมืองไม่สนใจเวลาที่เสียไปไม่สนใจว่ารัฐบาลที่ได้จากระบบเลือกตั้งจะเข้มแข็งหรือเปล่า มีผลประโยชน์ของประชาชนอยู่ตรงไหนการส่งเสียงของประชาชนผ่านกระบวนการนี้ซึ่งจริงๆแล้วสำคัญมากนะคะนี่คือกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย จะทำให้ ประชาธิปไตยเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ทำให้ ผู้แทนของเราเนี่ยต้องหันกลับมาฟังเสียงของเราด้วยไม่ใช่รอแค่เฉพาะตอนไปหย่อนบัตรเลือกตั้งอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ได้อาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะอาจารย์
ค่ะด้วยความยินดีค่ะคุณจินค่ะแล้วคุยกัน